เปิดบ้านดาราหนุ่มก๊อต จิรายุ พระเอกจากละครกระเช้าสีดา หลังใหญ่น่าอยู่หรูหราอลังการ หลังจากที่โด่งดังเป็นพลุแตกจากละครเรื่องบุพเพสันนิวาส ก็ทำให้หนุ่มก๊อต จิรายุนั้นได้ขึ้นแท่นเป็นพระเอกเต็มตัวในละครเรื่องกระเช้าสีดา งานนี้ทาง ร้อยแปด Story ได้ถือโอกาสพาคุณผู้ชมทุกท่านไปชมบ้านหลังใหญ่ของพระเอกหนุ่มคนนี้ โดยบ้านของหนุ่มก๊อต จิรายุนั้นตั้งอยู่ในหมู่บ้านใหม่ สไตล์ทันสมัย ขนาดใหญ่โตกว้างขวาง และที่สำคัญอยู่ติดสวน แต่ก็ต่อเติมและตกแต่งได้สวยงามน่าอยู่ไม่เบา ส่วนภายในบ้านนั้นออกแบบเน้นความเรียบง่าย โล่งโปร่งสบาย แต่แฝงความเท่ไปหมดทุกอนู ใช้เฟอร์นิเจอร์ไม้ตัดกับโซฟาหนังสีน้ำตาล มองดูแล้วเข้ากันแบบลงตัว อีกทั้งยังมีของเก่าสะสมที่คุณพ่อเก็บไว้เพียบ และมีต้นไม้ซ่อนอยู่ทุกซอกทุกมุม ตั้งแต่ชั้นล่างยันชั้นบนกันเลยทีเดียว สำหรับห้องนอนแต่งผนังฝั่งหนึ่งให้เป็นสีเขียว ส่วนอีกฝั่งให้เป็นสีครีมและสีขาว มีหน้าต่างกระจกให้ความสว่างรอบด้าน แถมมีมุมนั่งสมาธิอีกด้วย เรียกว่าเก๋สุดๆกันไปเลย ถัดจากห้องนอนเข้าไปก็จะเป็นห้องทำงานสุดเท่ ซึ่งก็ยังคงคอนเซปต์ผนังสีเขียวเหมือนเดิม แต่ดู dark และดิบขึ้นมาหน่อย โดยมีรูปภาพ หนังสือ และบันทึกประจำวันของหนุ่มก๊อตเก็บอยู่ไม่น้อย รวมถึงยังมีโซฟาหนังและโทรทัศน์ช่วยให้ความผ่อนคลายไปในตัวอีกด้วย ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ ยังมีสวนสวยๆข้างบ้าน โดยหนุ่มก๊อตเลือกทำเป็นสวนหินสไตล์อังกฤษ มีต้นไม้สีเขียวให้ความร่มรื่น มีมุมนั่งเล่นผ่อนคลาย และมีน้ำตกขนาดใหญ่ ที่บังเอิญจัดวางได้อย่างพอดิบพอดี ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยเป๊ะเลย สุดท้ายเป็นบ้านหลังเล็กที่ต่อเติมขึ้นมาให้เป็นห้องอเนกประสงค์ ซึ่งหนุ่มก๊อตนั้นใช้เป็นฟิตเนสส่วนตัว และห้องวาดรูปตามอารมณ์ ภายในและภายนอกตกแต่งแบบเท่ๆ ผนังอิฐกลิ่นอาย industrial loft มีอุปกรณ์ออกกำลังกายครบตามที่ต้องการ และมีโซฟาขนาดกำลังน่านั่ง บอกเลยว่ารวมๆแล้วบ้านหลังนี้น่าอยู่สุดๆไปเลยครับคุณผู้ชม ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ